สำนักงานเกษตรอำเภอสันติสุขกับการส่งเสริมแปลงใหญ่ผัก อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน อำเภอสันติสุขมีเกษตรกรผู้ปลูกผักในพื้นที่เกือบทุกตำบลในพื้นที่ และมีพื้นที่การปลูกที่ค่อนข้างมากพอสมควรในพื้นที่ตำบลดู่พง เกษตรกรในพื้นที่ส่วนใหญ่ปลูกเพื่อรับประทานในครัวเรือนและเป็นอาชีพ โดยจำหน่ายเป็นรายได้หลักและรายได้เสริม ในส่วนของคุณภาพด้านผลผลิต เช่น ขนาด และปริมาณเป็นที่ยอมรับ และกล่าวถึงเป็นอย่างมากจากแหล่งผู้ซื้อทั้งภายในและภายนอกอำเภอ จึงมีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อการพัฒนาและส่งเสริมในด้านต่างๆ จากหน่วยงานภาครัฐให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกผัก ในรูปแบบกลุ่มแปลงใหญ่ผัก ตำบลดู่พง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน เพื่อเป็นศูนย์กลางในด้านการผลิตและการตลาด รวมทั้งเป็นจุดสาธิตเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตผักปลอดภัย ดำเนินการโดยชุมชนเพื่อชุมชน สำนักงานเกษตรอำเภอสันติสุขเห็นถึงความสำคัญของการรวมกลุ่มเกษตรกร จึงได้เข้าไปสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่ผัก ตำบลดู่พง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน โดยเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่มีต่อเกษตรกรดังนี้ 1. เพิ่มผลผลิตและคุณภาพ การรวมกลุ่มของเกษตรกรทำให้สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่ทันสมัยมากขึ้น ส่งผลให้การผลิตพืชผักมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ผลผลิตเพิ่มขึ้น และคุณภาพของผลผลิตดีขึ้นตามมา 2. ลดต้นทุนการผลิต การรวมกลุ่มซื้อปัจจัยการผลิต เช่น ปุ๋ย เมล็ดพันธุ์ ยาปราบศัตรูพืช ทำให้สามารถต่อรองราคาได้ดีขึ้น ลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมาก 3. สร้างมูลค่าเพิ่ม ผลผลิตที่ได้จากแปลงใหญ่มีคุณภาพสูงขึ้น จึงสามารถจำหน่ายในราคาที่สูงขึ้น และสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มได้ 4. สร้างความมั่นคงทางอาหาร การผลิตพืชผักในปริมาณที่มากขึ้นและมีคุณภาพที่ดีขึ้น ช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชน 5. พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร รายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการทำเกษตรแปลงใหญ่ ทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น และสามารถลงทุนพัฒนาการผลิตได้มากขึ้น 6. ส่งเสริมการรวมกลุ่ม เกษตรกรได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน การบริหารจัดการกลุ่ม และการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาชุมชน โดยอาศัยปัจจัยที่ส่งเสริมให้การดำเนินงานของกลุ่มประสบความสำเร็จคือ การสนับสนุนจากภาครัฐ ภาครัฐมีบทบาทสำคัญในการให้ความรู้ การสนับสนุนเงินทุน และการสร้างเครือข่ายให้กับเกษตรกรในแปลงใหญ่ ความร่วมมือจากภาคเอกชน ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษา ด้านการตลาด และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ความร่วมมือจากชุมชน การมีส่วนร่วมของชุมชนในการบริหารจัดการแปลงใหญ่ ทำให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอสันติสุข ส่งเสริมเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ผัก ตำบลดู่พง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน ให้ขับเคลื่อนงานในพื้นที่ สร้างผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม และเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรและชุมชนอย่างมาก